พื่อนก่อนจะดูคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ ตาทุกคนตายไปไม่เหมือนไม้กวาดนะโคตรหาทุกคน
ไม่มี
โอ้พ่อคือด่านสวยนะเนี่ย
อืม
แต่สวยนะโหกระต่ายอยู่ตรงนั้นเลยหนีก่อนจ้า หนีก่อนจ้า หนีก่อนเจ้าค่ะ โอ้โห อีกเจอซอมบี้ด้วยอ่ะไม่ใช่ซอมบี้แบบปีศาจนะแต่เป็นผู้เล่นที่แต่งตัวเหมือนซอมบี้น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก โอ้ตอนนี้ซื้อ lockpick ไม่ค่อยได้เลยเงินหมด
ทำไมเงินหมดอ่ะ
ก็คือแบบต้องอุ๊ยกับดักว่ะกับดัก กุญแจเต็มเลยขอวางกับดักขอเข้าวางก็แล้วกันเผื่อไปเจอประตูนี่ไงประตู
เจอจนได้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 
เฮ้ย
อีกเหรอ
แรนดอมมาที่ด่าน โกดัง
โกดังร้างว้าว let's go
เจอกุญแจ เจอกุญแจเลยตั้งแต่แรก ปีศาจแมวมันมาแล้ว โอเคเป็นอะไรเนี่ย เป็นวิงวิงที่อยู่บนหัวฉันหรือเปล่า เดี๋ยวรอบนี้จะใช้น้ำยาล่องหนให้เป็นประโยชน์ ไหนอ่ะ ดีนะที่ปีศาจแมวเขาไปก่อน รอบนี้เราจะเล่นเงียบๆนะทุกคนจะได้จริงจังจริงจังหน่อย
โอ้ ลงมาก็เจอปีศาจแล้วนะ
รอบนี้เด็กจะเงียบหน่อยเพราะว่าไม่รู้เป็นไร
เรียบร้อยอีป๊อกกี้
กินน้ำยาล่องหนไม่ทันแต่ไม่เป็นไร น้ำยาซุปก็มีนะจ๊ะ อุ๊ย item ที่เปิดมาหายเลยอะ หรือบ้าเลยอยู่ตรงนี้ น่าจะ ทุกคนกินน้ำยาล่องหนก่อน <laughs> อุ๊ย jack-o'-lantern เห็นแจ็คแบบเห็น jack-o'-lantern แบบอะไรมันเรียกว่าอะไรนะแบบจะๆเลยอะ แบบเห็นกับตาเลยเอ้า
เจ้าโอ๊ตนี่แหละ
กินน้ำยาก่อนก็แล้วกัน เจอง่ายจังนะเราอะ
เออ เปิดไปเรื่อยอ่ะ
เปิดเป็นเรื่อยเปื่อย โอ้ง่ายมาก หรือเหลืออีกคนเดียวหล่นนี่ขอชุบเพื่อนก่อนอีกต้องการอีกต้อง อยากเพิ่มแต้มต้องเพิ่มแต้มต้องเพิ่มแต้ม
จะรู้ยังไงได้ที่หนึ่งอ่ะรอบนี้
เดี๋ยวขอเปิดประตูก่อนก็แล้วกันไม่อยากเอากุญแจกลับ นี่เปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อนกินน้ำยาล้างโหดแล้วก็เข้าไปเลยจ้า เย้ โอ้ นี่ก็คือหาทางออกได้ทุกตาเลยนะ
มาถ่ายคลิปกันมาถ่ายรูปกันเร็ว
ถ่ายรูปพ่อไปยืนเต้นตรงนั้นสิ ไปยืนเต้นเร็วหันหน้าทางนี้ด้วยโอ้ เพื่อนหลบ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  เอาแม่หลบหน่อยเดี๋ยวขอถ่ายก่อนนี่ว่าแชะ
แหม
แม่ลองมายืนบนนั้นสิ
แม่อยู่เลย
พ่อลงมาก่อนพ่อลงมา
อ่ะแม่หันหน้าไป
แม่หันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้
อ่ะ
นี่ได้แล้ว เดี๋ยวก่อน อะไรของเธอนี่ ขอเล่นอีกขอเล่นอีกขอเล่นอีกเดี๋ยวนะ ออกไปออก
แม่กระโดดแม่กระโดดเออ
ออกไปเดี๋ยวละขอนโค้งอ่ะ นี่เป็นไง เจ โอเคก่อนที่จะปิดคลิปเดี๋ยวอีกจะมาดูก่อนนะว่าเราได้ที่เท่าไหร่แต่ว่ามันดูนานเกินไปนั้นปิดคลิปเลยดีกว่านะ ถ้าเกิดคลิปแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า ใครอยากเล่นแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวคิดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ